สวัสดีครับ GETZHOP รีวิววันนี้กับเตียงที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับ EZ ศูนย์สี่ห้า หรือว่าเอ่อ EZ ศูนย์สี่ห้า กว้าง หกสิบห้า นะครับ ก็เป็นเตียงพับขนาดเล็กนะครับ อาจจะเหมาะสำหรับเด็กนะครับ ด้วยขนาดความกว้างของเตียงที่ หกสิบห้า เซน ครับ แล้วก็ความสูงของเตียงนะครับ เพียงแค่ ยี่สิบหก เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องในเรื่องของขนาดนะครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องของวัสดุของเตียงกันบ้างนะครับ เตียงตัวนี้ เบาะทำมาจากฟองน้ำความหนาแน่นสูงนะครับ แล้วก็รองรับ โครงสร้างด้วยแผ่นไม้อัด แล้วก็มีโครงเหล็กนะครับ ส่วนที่เป็นผ้าคลุมเตียงสีน้ำเงินอย่างที่เห็นอยู่เป็นผ้าลินินนะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านนอกทั้งหมดนะครับ เป็น โครงเหล็กพ่นสีกันสนิมนะครับ สีดำที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเตียงที่มีหัวเตียงนะครับ ล้อมีทั้งหมดสี่ล้อ แล้วก็มีที่ล็อกสองอันนะครับ ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของวัสดุในส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องของวิธีการใช้งานของเตียงตัวนี้กันบ้างนะครับ เตียงตัวนี้สามารถปรับเอนได้นะครับ ทั้งหมดหกระดับรวมแนวระนาบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ส่วนส่วนหัวเตียงเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเตียงพับสามตอนนะมันก็จะค่อนข้างจะจะสั้นแคบนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนที่เป็นปรับเอนด้านหลังนะครับ ก็ ครับ เนื่องจากว่าเป็นเตียงสามตอนนะครับ ก็เลยมีฟังก์ชันที่อาจจะเรียกได้ว่าสามารถพับเพื่อนั่งได้นะครับ ยังไงครับ อย่างแรกเลยเราต้องทำให้มันเป็นสองตอนก่อน ครับ ด้านข้างก็จะเห็นได้ว่ามีที่ล็อกแบบนี้อยู่นะครับ เราก็ล็อกอย่างนี้เข้าไปนะครับ พอล็อกเข้าไปเสร็จแล้ว เราก็ ถ้าถ้านั่งไปทั้งอย่างเงี้ยนะครับมันมันไม่ได้เนาะต้องต้องหาอะไรพิงด้านหลังมันเสมอนะครับ อย่างเช่นในกรณีเราก็เอาเข้าไปชิดกำแพงนะครับ อย่างนี้ แล้วเราก็นั่งนะครับ ก็เอาเข้าไปชิดกำแพงนะครับ มันก็พอจะนั่งได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นเป็นเตียง เป็นเตียงรุ่นเล็กนะครับที่อาจจะเหมาะกับ เด็กนะครับหรือว่าคนที่ตัวเล็กมากๆนะครับเพราะว่าด้วยขนาดความกว้างที่ แค่ หกสิบห้า เซนนะครับแล้วก็ความสูงเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบหก เซนติเมตรเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุ จะลุกลำบากแน่นอนนะครับ แล้วก็ มันมันเป็นเตียงที่ค่อนข้างจะแคบนะครับคือคือ กว้างประมาณแค่ หกสิบห้า เซนเท่านั้นเองนะครับสำหรับเตียงตัวนี้ก็น่าน่าจะเหมาะกับเด็กนะครับหรือว่าคนตัวเล็กที่ต้องเอ่อต้องการเตียงเสริม แล้วก็มีพื้นที่จำกัดมากๆนะครับก็น่าจะลองพิจารณาเตียงตัว อี แซด ศูนย์ สี่ห้า ตัวที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับหากว่าสนใจสินค้านะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท GETZHOP ดอท คอม นะครับหรือว่าหากว่ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ ไลน์ แอดนะครับ at getshop G E T Z H O P นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ห้า เจ็ด แปด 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 ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าหาก ต้องการมาดูสินค้าจริงนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับอยู่ชั้น สี่ Imperial ลาดพร้าวนะครับ เอ่อก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ